เปิดก็มัน เลี้ยวไปในนี้มันบอก
อืม
นครพนมไปพี่เป็นนาแกนะ ว่านี่ก็ไปพึกยิงปืนอยู่หันแหละ ดำๆอยู่แล้วเจ้าของยิงปืนแม่นกับเขา มันเอาไปมาลงมาหามันเดี๋ยวนี้ไปลงนาป้าทึก มาเธอหกเจ็ดคนเด็กเขามาหากัน เขาเป็นญาติพี่น้องเขามาลงเก่า หรือเอ็ดวกหากา ช้างก็มาหากัน เขาย้างมาตะบาน ตัดมาบรรดาแขนลงมา
ลงมานี่
มาจะตักตายจักนั่งเนี่ย เขาลิดอยู่ตะเพอลงนาป้าทึกเขาก็ตายพี่กายนี่
โอ้ แถวนี้ตะเก้าเป็นดงบ่
ลงไปป่าเลย
โอ้
นาป้าทึก
อันตาอันว่าอันอยู่เทิงผู้ประแดงได้อ้างอันนั่นนะอ้างฝรั่งนะ ได้อยู่บ่ได้เพิงอยู่บ่
ไอ้แล้วผู้ผู้ผู้พลัง ขันมันคุยผ้าไปไปเลือดโตเลือดหงจับ
บ่เป็นอ่างอาบน้ำบ่
มันเป็นผู้พลัง
ผู้ฝรั่ง โอ้
ถ้ากับมันเป็นธรรมไง
อืม
กกไข่สองกกอยู่หัน
อืม
เป็นผู้กิ้ว ลงไปหันนั่น ฝนตกกับพี่
อืม
พลานปักใจหอกพื้น ทำเทิงกับมุ่ง
อืม อืม
ฝนตกกันเป๊ะ
โอ้ตั้งเทิงนี้อันเทิงผู้แปลงมีได้บ่
โอ้ได้หลายมอง
อืม
กันพาไปหูจัก
โอ้
นางกีฬาลังให้ก็โหโยกผู้กระแดง
อืม
ห้อยตีน ห้อยก้นห้อยมือค้ำเห็น
อืม
พกเหี่ยวหัน
อืม
นางกีฬาลังให้เนี่ย
อย่าไปเบิ่งอ่างแถวที่เขาว่าอ่างอาบน้ำฝรั่งน่ะเนาะ
โอ้ยมันพาไปรู้จัก
โอ้ยสมัยยังมันพาไปซะ
เออ
มันเคยไปบ่
เออไปประจำตะเกา
อืม
รักปูนที่เขาพังไว้นะจักยั่งมียั่งไงพลังพังไว้
อืมลักปูนพี่เด้อ
เขามาสารเวป้าเลย
อืม
ได้จักขาบน้ำตาปานหาบน้ำมือถือ
อืม
จางสมัยตะเกา
ลักปักใหญ่บ่ลักปูนบ่
รักปูนตะเก้า
โอ้
นั้นจักยังมียัง ผู้โค้งผู้กิ้ว
มันก็ ผู้คิ้วพุ่น
ขึ้นไปหลังแล้วก็ไปเรื่อยๆ
มัน อืม
ไปเรื่อยๆก็ ใจก็เดาะ
อืม
คอยเห็นวัดวางระพองให้
ต้องขึ้นทางเรือขึ้นทางที่ก็ได้บ่
ขึ้นหน้ากันนี่นะ
โอ้
ทางนี้ก็ได้
อืม
ต้องเคยอุ่นข้าไป
โอ้ เออเออ มือเรื่องของวางยังไปซะ
ทำท่ายเผื่อมันหลายบ้องท่ายเด้ผาแดงกันละอย่าไปท่ายก็ได้
อืม
กันตั้งศาลาเวลา
โอ้
ศาลา เอ็ดคักเขาเลยเอ็ดเฮือดเขาแก่เลย
อืม
โรยมหาศาล ลงอยู่ที่เทียนคักนี้การแล่วัดแค่นั้น
อืม
เลยไหมกันไม่เอาเงินได้ เอ็ดทางเผื่อกันก็ ทุกตะขึ้น ไป